ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะฮะ ตัวนี้เป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะฮะลูกชายไอคานะครับ ตัวนี้อายุ 6 เดือนกว่านะครับ6 เดือนกว่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับ ถ้าเสียงมีเสียงลมเข้าไปก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดี เป็นกลางทุ่งนะฮะลมก็จะพัดโชยมานะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกชายไอคานะครับ อายุ 6 เดือนกว่านะครับ โตดีมากนะฮะ สูง 118 เซนนะครับ สูง 118 เซน นะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่ นะครับ นี่ก็ต้องขอบคุณนะครับ น้องชายจากบุรีรัมย์ด้วยนะครับ ที่ จองวัวนะครับ จากฟาร์มเราไปนะครับ เดี๋ยวก็รอเคลื่อนย้ายจัดส่งให้นะครับ ชุดนี้ทำวัคซีน lumpy skin เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี้ทำวัคซีน lumpy skin เรียบร้อยแล้วนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องชายจากบุรีรัมย์มากนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะขอบคุณทุกการติดตามและการกดไลค์นะครับ ก็ฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็รอด่านเปิดค่อยเคลื่อนย้ายให้นะครับ ก็ไว้ใจได้เราทำวัคซีน lumpy skin เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากเลยครับ